นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เนื่องจากตอนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเราไม่มีการลงเตะ ดังนั้นวันนี้แอดมินจะมานำเสนอในส่วนของเรื่องของเอเย่นต์นักเตะอาชีพให้แฟนๆได้ทราบกัน เรื่องของเอเย่นต์อาชีพที่แฟนบอลส่ายหัว แต่ขาดไม่ได้ในโลกของฟุตบอลฟีฟ่าประกาศตัวเลขค่าแรงของเหล่าเอเย่นต์ในวงการฟุตบอลชายในตลาดซื้อขายรอบที่ผ่านมา กับตัวเลขที่น่าตกใจ เมื่อในตลาดซื้อขายรอบที่ผ่านมาเหล่าเอเย่นต์ได้รับเงินไปรวมมากถึง 430.8 ล้านปอนด์เก็บดีลการย้ายทีมในรอบนี้ โดยคิดเป็นเงินจากยอดการซื้อขายนักเตะรวมแล้วประมาณ 4,360 ล้านปอนด์โดยเป็นการเพิ่มขึ้นของยอดการซื้อขายสูงถึง 29.7% จากรอบปีที่แล้ว ตามรายงานจาก BBC พรีเมียร์ลีกยังคงคว้าแชมป์การซื้อขายประมาณ 1,900 ล้านปอนด์และแอนโทนีเก็บค่าตัว 81.3 ล้านปอนด์คือตัวเลขสูงสุดของตลาดซื้อขายรอบนี้ ที่เรียกกันว่ายังคงบ้าคลั่งกันต่อเนื่อง นั่นหมายถึงการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกก็ยังคงสูงขึ้นไปตามด้วยเช่นกัน ตลาดการซื้อขายเป็นส่วนหนึ่งในวงการฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่แฟนบอลให้ความสนใจเป็นจำนวนมากกับการย้ายทีมที่จะมีราคาค่าตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ และในโลกของฟุตบอลเอเย่นต์นักเตะกลายเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งกับการดำเนินการให้นักเตะคนหนึ่งย้ายไปยังสโมสรใหม่ได้อย่างราบรื่น อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่า นักเตะอาชีพถูกหล่อหลอมและทุ่มเทให้ความสำคัญกับการเล่นฟุตบอล เป็นอันดับแรกมาตั้งแต่วัยยังไม่ถึง 15 ปี บางคนเข้าทีมเยาวชนของสโมสรตั้งแต่ 6-7 ปีก็มีไม่น้อย แม้ว่าในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมาสโมสรส่วนมากให้ความสำคัญกับเรื่องของการให้การศึกษากับนักเตะเยาวชนควบคู่กับการให้ความรู้เรื่องฟุตบอลกันอย่างมากแล้วก็ตามที โดยระยะหลังหลายสโมสรเลือกโครงการในลักษณะการให้ทุนการศึกษาพร้อมกับสัญญาไม่เกิน 3 ปีกับเด็กเยาวชน ซึ่งเป็นการการันตีว่าเด็กคนนี้จะมีที่ไปต่อทั้งเรื่องฟุตบอลและเรื่องเรียนแน่นอน อีกนัยยะหนึ่งคือจะช่วยลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองได้ในเวลาเดียวกัน ฟุตบอลเป็นทางเลือกหนึ่งในชีวิต แต่มันไม่ใช่ทางเลือกเดียวที่ต้องเลือกและมันไม่ใช่ทุกคนจะได้รับเลือก ดังนั้นทางเลือกที่มากขึ้นจำเป็นสำหรับนักเตะเยาวชน เมื่อพวกเขาถึงจุดที่ไม่สามารถไปต่อได้แล้วในวงการฟุตบอล แพร แมตเตซักเกอร์ ผู้จัดการทีมเยาวชนของอาร์เซนอล อดีตแชมป์โลกปี 2014 กับทีมชาติเยอรมัน กล่าวไว้ในช่วงปี 2019 กับการรับงานดูแลทีมเยาวชนของสโมสรปืนใหญ่ นักเตะเยาวชนจำนวนมากแทบจะ 100% มาพร้อมกับความฝันสูงสุดในการเป็นนักเตะอาชีพอย่างที่พวกเขาเห็นในโทรทัศน์แต่ในความเป็นจริงพวกเขาคือหนึ่งในไม่ถึง 1% ในแต่ละปีที่จะเข้าสู่วงการฟุตบอลอาชีพได้ในอนาคตเช่นเดียวกับเรื่องจริงที่ว่าผู้ปกครองจำนวนมากพยายามผลักดันคาดหวังว่าลูกชายของตนจะกลายเป็นยอดนักเตะที่มีความสามารถมีความมั่งคั่งและประสบความสำเร็จในวงการฟุตบอลทั้งที่ความจริงแล้วลูกชายของเขาและเธออาจจะไม่ได้ไปถึงในระดับนั้นเลยก็เป็นได้ ในทุกปีมีทีมเยาวชนของทุกสโมสรจะมีการปล่อยนักเตะเยาวชนออกจากทีมด้วยหลากหลายสาเหตุบางคนไม่ได้รับทุนการศึกษาต่อเมื่อประเมินแล้วทั้งเรื่องของการพัฒนาในการเตะฟุตบอลการเรียนไปจนถึงพฤติกรรมทั้งหมดอยู่ในการประเมินทั้งหมดมีไม่รู้กี่ร้อยครั้งที่ผู้จัดการทีมเยาวชนจำเป็นต้องบอกกับผู้ปกครองของเด็กหรือกระทั่งคุยกับตัวเด็กเองว่าทำไมลูกหลานของเขาหรือตัวเขาถึงไม่ได้ไปต่อกับสโมสรบางครั้งก็มีนักเตะเยาวชนบางคนตัดสินใจเลือกจะตัดสินใจหยุดเส้นทางฟุตบอลของตัวเองเมื่อพบว่าการได้เรียนหนังสือในห้องเรียนหรือกิจกรรมแบบอื่นๆมันเป็นสิ่งที่สนุกกว่าและอยากทำมากกว่าฟุตบอลนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมการศึกษาจึงจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าคุณจะเปลี่ยนใจเมื่อไหร่หรือจะโดนบังคับให้เปลี่ยนแปลงตอนไหนกว่าจะถึงปลายทางก็จะบอกได้ว่าทำงานนี้เป็นอาชีพสิ่งที่อยู่ในสนามแข่งนักเตะทำนอกสนามเอเย่นคอยดูแลคือหน้าที่หลักของเอเย่นอย่างที่เรากล่าวในข้างต้นนักเตะจำนวนมากเล่นฟุตบอลเป็นหลักเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายรายละเอียดของธุรกิจแทบจะไม่มีความรู้ในด้านนี้และนั่นคือสิ่งที่เอเย่นเข้ามาจัดการให้แลกกับค่าตอบแทนที่ตกลงกันไว้เอเย่นฟุตบอลจึงพบกับช่องว่างแห่งโอกาสในเรื่องนี้จุดเริ่มต้นของการมีเอเย่นหรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่านายหน้าตัวแทนหรืออะไรก็ตามแต่ไม่มีอะไรแน่ชัดว่าเริ่มต้นกันอย่างจริงจังเมื่อไหร่แต่สำหรับวงการฟุตบอลดัตช์แล้วโยฮันครอยผู้จากไปเคยระบุว่าพ่อตาของเขาคอคอยสเตอร์ เป็นคนที่เข้ามาดูแลชีวิตการเป็นนักเตะของเขาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 70 เพื่อมาดูแลผลประโยชน์ให้กับเขาโดยตรงในยุคที่นักเตะทุกคนเตะบอลไปอย่างเดียวโดยไม่รู้ว่าสโมสรทำอะไรหาประโยชน์อะไรจากพวกเขาบ้างแลกกับการจ่ายเงินค่าแรงให้กับพวกเขาตามปกติที่ตกลงกันคอครอสเตอร์เป็นพ่อค้าเพชรและอัญมณีที่มีประสบการณ์ในวงการการค้าซึ่งนั่นทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่ลูกเขยของเขาได้รับมันไม่ยุติธรรม จนเขาเข้ามาเป็นตัวแทนของครอยในเวลาต่อมาซึ่งเป็นยุคแรกเริ่มของการมีเอเย่นและทำให้ครอยได้รับเงินอย่างสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่เขาทำให้กับสโมสรเช่นเดียวกับสิ่งที่สโมสรเอาจากเขาไปใช้งานหารายได้ในเวลาเดียวกันและนั่นคือเรื่องราวเมื่อ 50 ปีก่อนที่วงการฟุตบอลยังซับซ้อนมากอย่างในทุกวันนี้การเติบโตของเอเย่นก็เหมือนอาชีพการเติบโตตามโอกาสที่สูงมากขึ้น เอเย่นต์มาจากคนทั้งในครอบครัวและคนนอกครอบครัว ซึ่งก็ไม่มีความตายตัว แล้วแต่ความสมัครใจของนักเตะเป็นหลัก และพัฒนากลายมาเป็นองค์กรเอเย่นต์อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ซึ่งในประเทศไทยก็มีบริษัทเอเย่นต์นักเตะหลายบริษัท ที่เข้ามาดูแลนักเตะอาชีพในวงการฟุตบอลเช่นกัน หากคุณมองคอเก้เมนเดสกับมิโนไรโอราที่จากไปแล้ว คุณจะเห็นว่าภาพลักษณ์ภายนอกทั้งสองคนมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ความในใจ ความเชื่อมั่น ช่างเจรจา ความรู้เรื่องฟุตบอล ความรู้ด้านกฎหมาย และการตลาด เป็นพื้นฐานหลักของเอเย่นต์ทุกคน ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าแบบใดคือดีที่สุด โดยพื้นฐานแล้ว เอเย่นต์จะเป็นผู้ดูแลในภาพรวมกับทุกอย่างที่เกี่ยวกับตลาดของนักเตะ และที่มีบทบาทที่หลายคนคุ้นเคยที่สุดคือ เรื่องของการย้ายสโมสร ซึ่งจะมีส่วนของค่าดำเนินการ ซึ่งจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วตกลงกัน และนี่คือรายได้หลักของงานนี้ และเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับเอเย่นต์ดังนั้นถึงไม่แปลกใจที่ว่าทำไมเอเย่นต์ถึงมีข่าว หรือถูกพูดถึงบ่อยครั้ง เอเย่นต์อยากให้มีการย้ายทีมบ่อย เพราะนั่นหมายถึงการเติบโตของรายได้ของพวกเขาเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับความต้องการของนักเตะเป็นหลัก ธุรกิจอาชีพเอเย่นต์เติบโตขึ้นจนกลายมาเป็นสมาคมเอเย่นต์และต้องมีการได้รับการรับรองการเป็นเอเย่นต์กับฟีฟ่ามีการวางกฎข้อบังคับที่ชัดเจน และก็ยังคงมีหลายส่วนที่ยังเป็นกฎเกณฑ์ถกเถียงกันว่าเอเย่นต์จำเป็นหรือไม่จำเป็นสำหรับวงการฟุตบอล อย่างไรก็ตาม ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เมื่อมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกคนก็ต้องการข้อเสนอที่เป็นการยอมรับของทั้งสองฝ่ายให้ได้ แม้ว่ามันอาจจะไม่เป็นที่พอใจสำหรับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตาม นี่ก็เป็นเพียงข้อมูลบางส่วนของอาชีพเอเย่นต์สำหรับนักฟุตบอลอาชีพในยุโรปเท่านั้น หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับแฟนๆที่ยังไม่ทราบ ขอบคุณสำหรับการติดตาม หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน